สบายดีเด้อพ่อแม่ประชาชนเนาะที่เขามาเบิ่งคลิปนี้เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วคือตอนแล้วเฮาไปไปเบิ่งพ่อตู้เนาะคือพ่อตู้สมพรเป็นก็นนอยู่คนเดียวสิบ่มีลูกหลานบ่มีแย่ตีพีนนาา่น้องเบิ่งเนาะฮาก็ในจิตอาสาเฮาเมีตาทํนานั่นชีวิตเนาะก็อพร้อมด้วยทีมงานเฮามืทุกคนมีน้ําจิตน้ําใจ สวยเรือเนาะเรือสวเรือก็บ่มีหยังลายเนาะมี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 ปลาป่องมีขนมมีข้าวสารเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นน้ําจิตน้ําใจมัดคนเนาะกสวยแบ่งเบาภาระให้กะคู้สมควรเพิ่นพอได้ผ่านช่วงวิกฤตนี่เนาะก็คือช่วงโควิดนี่ก็สิมาแต่เดือนแล้วบ่ตอนนี้กถโควิดเนาะบ่ได้มา เงิ <N un> นนี้ก็มีโอกาสเนื้อา COVID กว่าโควิดก็พรอนทันไปแล้วอ,อยู่แฝงบางเลงก็มีโอกาสมาลงเยี่ยมยามประตูสมควรอีกคือหนึ่งด้วยนั้นจิตน้ำใจอันบริสุทธิ์เนาะทางทีมงานเขาก็มีผููบริจาคเล็กๆ,ๆน้อยๆเนาะก็เดี๋ยวก็แตะอันโฟฟูปิดอันไว้ทางนี้เนาะ แล้วเข้าไปเพิ่นเข้าไปติดตามเพิ่นได้เนะจมือยังว่าือบันคบอล30โลนึงโกือบัน30โลน่าสน่าสิกุมประมาณ20,000กุมบ่20,000กุม20,000น่ะกุมโอ้วนแน่เห็นน่กุมน ก็คือโอ้ยรู้จักว่านรุี่อกีบิก่ขนมอี่ปองกะบ่บันติปองกะบ่บันติเอออามีเอ่อมีกนึงเนาะมีกนึงแล้วก็มีปองปลามีขนมเอลเซ่อันแพ็คนึงเนาะแล้วก็มีข้าวสาร30โลนึงแต่ว่าแบบว่าอันเงินบริจาคเฮาบ่ได้บ่ได้ลปานดเนาะเงินบริจาคได้แต่ได้แต่50,000แล้วก็พร้อมด้วยแบบ เอาของทีมงานเนาเล็กๆน้อยๆนอยเนาปัจจุปัจจัยบร่รวมใส่กันคันมาม่มีผู้บริจาคไล่กว่านี้เขาก็จีบริจาคให้ไล่กว่านี้เนาะอันนี้แบบบ่คอยมีผู้บริจาคเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็เขาก็เข้าใจได้เป็นช่วงโคว,วิดเนี่ยเพก็ติดลบไปหมดก็เขามองเขอบใจเนาะทางผู้เบ่งผู้ส้มผู้แซ<ม>้ที่<ม> ถ้าบ uhm. <cima. S 1> ่ม bo right? si ีผ ¿no? ู realidad, ้แท้ก็บบ่มีไผเห็นบ่มีไผบริจาคให้พวกเขาเนาะก็ขอหมดขอบใจหลายๆลาชาวบุ่ยังเท่าขอบริยญมั้เนาขอบริยญ์เนาะขอบริยญ์โอ้ขอบแยบเนาะตบทอยด้วยลำบ่ญเลยอย่างอันนี้มันยืนแสนพีาักมันดีใจหลายเนาะเดี๋ยวได้ลงมายืนยันโคตดูอีกคือหนึ่งเนาะเกิดเป็นครั้งที่ซอกเนาะสุดแล้วก็ได้ลงมาก็มี นคิดน้ำใจเล็กๆน้อยๆนอยเนาะได้มอปเพิ่นแล้วแต่ว่าคืันี้ก็มีเป็นข้าวสานไม่นึ่งเนาะมีข้าวสานสามซิลโลมีนี่เนาะมีฟองปลาเป็นอาหารบางส่วนบางอย่างเน,ะนา,ะเ,าะ,ะเพื่อนน่าจะแรงเบาฟาละเพิ่นเนาะพเพิ่อนก็น ไปหากินเองกับวะไรแล้วเนาะเฟซเวียกกับวไรนะพิ่นก็อยู่คนเดียวมมีคนบางอยยงเนาะแล้วก็มีจำนีก็คงสึกดีใจ้ายแต่ว่าแตซอยเลือ่นจำนี้วรงเบาตลอดเลยเนาะขอขอบใจอย่าลืมเข้าไปส้มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฟซพขอ้าาเลยแล้อขอขอบใจพคบอั ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเฮาเดเดอร์